สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Stardew Valley Part ที่ 8 กันเลยนะคะ เราตื่นขึ้นมาเนี่ยก็อย่าลืมทำกิจวัตรประจำวันคือดูข่าวสารสภาพอากาศของพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อะไรเนี่ย Express Less of อ่านไม่ทันเมื่อกี้ หมอดู วันนี้มีอะไรเอ่ยให้น่าสนใจพอจะจีบหนุ่มในเมืองนี้ได้ไหม โอเคมันเหมือนเดิมนะคะ เหมือนตอนที่เราเล่นครั้งแรกอะ่ะ แล้วอะไรอีกไม่ดูแล้ว โอเคนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องรดน้ำต้นไม้ก่อนออกจากบ้าน เฮ้ สโนปี้เอาน้ำไป คือเดี๋ยวเราต้องรอจดหมายนะคะ เชิญจากหมอผี คือแกคงจะช่วยให้เราอ่านหนังสือจาก Community Center ได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องรอเชิญจากแก แล้วเดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าไอ้ตัวเขียวๆนั่นมันเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวขอรดน้ำต้นไม้แป๊บ เอาแบบเร็วๆเลยนะ โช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  คือเกมนี้คีชอบมันตัวน่ารักดีอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คือมันยังไงอะ มันมีโอกาสให้เราแบบ ได้เพิ่มทักษะการทำ ปลูกปักต้นไม้แล้วก็อะไรอะ ลงเหมืองเอย แล้วก็ไปจีบคนนู้นคนนี้ แล้วก็รับ quest หลายอย่างเลยนะคะ โอ้โห ยอมรับจริงๆ โอเค เก็บสิ อันเนี้ย โอ้ย ขายได้ราคาเยอะมากเลยนะเนี่ย แต่คุณภาพมันก็ยังไม่ดีพอนะคะ เดี๋ยว รอรดน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ยังไม่เสร็จเนาะ เกิดอะไรขึ้น โอเคไม่นะ เรียบร้อยแล้ว เอามาตั้งไว้เหมือนเดิม ตกใจคิดว่าไอ้อะไรนะ หุ่นไล่กาไปไหน เอามาขายกันเลย นี่ขาย อันนี้ก็ขาย แต่ไอ้ที่เป็นสีทองนี่เราเก็บไว้นะ โอเค เก็บไว้นี่ เราต้องใช้นะคะ ที่เป็นดาวอ่ะ หมายถึงคุณภาพมันเลิศมาก แล้วก็มีอะไรเอ่ยที่เราจะต้องเอาไปเนี่ย มีปลาด้วยแฮะ ใช้ได้ ก็โอเคนะ พวกนี้จะขายแล้วก็เสียดายอะเนาะ แต่ เก็บไปด้วยดีกว่า เผื่อจะไปทำอย่างอื่นได้ ถ้าเกิดไปเจอลุงก็ให้แก หรือให้อะไรใครก็ได้ คงจะไม่มีใครว่าเนาะ ถ้าเกิดเราจะของขวัญให้จริงปะล่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย มีอะไรเอ่ยนี่ ไปให้ลุงแกทุบได้ไหม เรียบร้อย ไม่มีอะไรนะ ช่องว่าง เดี๋ยวไปดูจดหมายได้แล้ว แหล่งข้อมูลของฉันได้บอกฉันว่า เธอได้เข้าไปเดินด้อมๆมองๆในศูนย์ชุมชนเก่านั่นสินะ ทำไมไม่มาเยี่ยมฉันสักหน่อยล่ะ ที่สำนักงานของฉันอยู่ที่ทางตะวันตกของป่าติดลำธาร ในหอคอยเก่าๆ ฉันอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่ช่วยคำตอบ เธอได้นะที่เกี่ยวกับตัวปัญหาของเธอ โอเคเราก็ได้รับจดหมายของลุงอะไรนะ ที่อะไรอะที่แกจะช่วยแปลให้นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ โอ้ยต้องไปเอาสลัมอีกเหรอเนี่ย อะไรเนี่ยลงเหมืองชั้นที่40เลยเหรอ โอ้ยไม่ไหวแล้วมั้ง ต้องสร้างโคบด้วย อุ้ยอุ้ยรู้จัก27คนและ8คนนี่ใครนะเนี่ยอยากจะรู้จังเลย สงสัยอีตานั่นหรือเปล่าฮะที่อยู่หลังส้วม เอ้ยไม่ใช่หลังส้วม <laughs> หลังที่อยู่ในเหมืองอะตัวดำๆอะหลังส้วม โอเคไปกันเลย ต้องอยู่ทางนี้เราต้องไปทางบ้านมานีนะอันนี้ติดลำธารเฮ้หนู ทำอะไรจ๊ะ1 2 3กระโดด อะไรอะ1 2 3กระโดด ไม่คุยกับเราเวลากระโดดเหรอ เล่นด้วยได้ไหมอ่ะ ไปดีกว่า เอ้าไม่คุยก็ไม่คุยเนาะ ไปต่อสิ หอคอยเหรอ ขวาขึ้นไปใช่ไหม ตรงข้าม ข้างหน้านี่ได้แล้ว นี่เหรอบ้านหมอผีอ่ะ เข้ามาสิ ข้าชื่อ ราสโมเดส เป็นผู้รู้ความจริง เมเดรีระหว่างกายภาพและการไม่มีตัวตน สุดยอดผู้มีสัมผัสที่7เธอคงรู้ใช่ไหม แล้วเธอล่ะนีนาลี่ เธอเป็นคนแรกที่มาหาหลังจากที่นานมาแล้ว อ๋อนานแล้วไม่มีใครมาหาแกนะ มีเราอ่ะ ก็นั่นน่ะสิหลงมาหรือเปล่าเราเนี่ย นี่ ฉันจะให้เธอดูอะไรบางอย่าง ระวัง โอ้ย ไอตัวหนูสีเขียวนั่นที่เรามองเห็นนะที่ลุงหลุยไม่เห็นนะ แต่เราเห็นคนเดียว นี่ไง แล้วยังไงต่อที่เรียกว่าหนูใช่ไหม เธอคงเห็นมันแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> พวกมันเรียกว่าจูเนมุส ซิสเตเรรุส ผีสร้างพวกมัน มันไม่มีตัวตน และไม่ต้องการพูดกับข้า อุ้ย ตกใจหมด ข้าไม่แน่ใจ ว่าพวกมันทำไมถึงย้ายไปอยู่ที่ Community Center แต่ไม่ต้องกลัว พวกมันหลอกนะ คือคีกลัวลุงมากกว่านะ ลุงน่ากลัวกว่าเยอะเลยอะบอกตรง เธอได้เห็นตัวอักษรสีทองแล้วสินะ และไม่เข้าใจภาษามันใช่ไหมล่ะ อ๋อที่เราไปอ่านนะที่ Community Center เราไม่เข้าใจ มันน่าสนใจมาก รออยู่นี่นะ ข้าต้องไปดูด้วยตาของตัวข้าเอง เดี๋ยวกลับมา เต็งหายตัวได้ด้วย โอ้แม่เจ้า แล้วหายไปไหนแล้วนี่ อย่าบอกนะ อุ้ย ไม่เจอเลยอะ ภาษานั่น แต่สามารถแปลมันได้อยู่ โอเคนะ จะแปลให้ฟัง เราคือโจนิมุส เราดีใจมากที่ได้ช่วยเธอ แต่เราขอแลกเปลี่ยนของขวัญในเมืองที่หาได้ แล้วเธอจะรู้จักทุกอย่างที่มีอยู่จริงในเมืองนี้ อ๋อ แล้วก็ต้องสร้าง Community Center ให้เหมือนเดิมอ่ะ น่าสนใจ แต่อีกนานนะคะ คือตอนนี้เขาแปลให้ฟังนะคะ ว่าไอ้ที่นั่นมันแปลว่าอะไร ก็คือหมายถึงตัวหนูสีเขียวเป็นคนพูดนะคะ อะไรอีกล่ะ มันหมายความว่าไงอีกเนี่ย ฟึดฟึดฟึด อ๋อ นี่ดมกลิ่นด้วยเหรอ อ่าฮะ อ่าฮะนี่หมายถึงไม่เข้าใจอ่ะลุงหรือว่าไง มานี่สิ หม้อต้มของฉันมันเดือดด้วยส่วนผสมของป่านี้ เบบี้เฟิร์น ตะไคร่น้ำ ตัวด้วง คาราเมลเห็ดมีพิษ เธอได้กินไหมล่ะ โอ้โห ตัวด้วงด้วยเหรอ อี ไม่เอา
Oh no!
นี่ ดื่มมันสิ ปล่อยให้ร่างกายของเธอ ได้กลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อมของเมืองนี้ ต้องดื่มด้วยเหรอ ตายแล้วทำไงอะลุง เอายาพิษมาให้กินเปล่าเนี่ย ท่าทาง โอ้โห การกลืนน้ำนะ เอาละสิงานนี้ สีเขียวเต็ม อยากรู้ว่า จะให้เรากินอะไร อยากรู้ว่าเราจะมีแฟนในเมืองนี้หรือเปล่า ใครที่เป็นแฟนเรา แซม เซบาสเตียน อเล็กซ์ หรือคนอื่นเอ่ย มันหลายต้นเหลือเกิน เขียวไปหมด แตง เธอได้พลังพิเศษจากป่าทั้งหลาย และตอนนี้เธอสามารถอ่านคำพูดของโจนิโมได้แล้ว หมายถึงเราเข้าใจภาษาของตัวเขียวๆนั่นนะ แล้วก็ต้องแลกด้วยการเอาของไปไว้ให้เต็มนะ แล้วก็ Community Center จะกลับมาเหมือนเดิม เราก็ต้องซ่อมทุกอย่าง แต่เมื่อไหร่เอ่ย คือแบบว่า ทำให้ฟรีไม่ได้เหรอ คือของมันตั้งเยอะดูแล้วนะ ในอะไรเนี่ย ใน Community Center อะไรนั่นน่ะ เมาแล้วกลับบ้านดีกว่า เวลายิ่งไม่ค่อยมีอยู่ เดี๋ยวไปในเมืองต่อเลยดีกว่า แต่ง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 เผื่อเจอผู้คนนะ แต่ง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 ตกใจวัวทุกที ลุง เจอทำอะไรตรงนี้ ว่าไงนางหนู เป็นฤดู กาลที่ดีที่จะเพาะปลูก แม้แต่คนที่ไม่ใช่ชาวไร่อย่างเรา ภูเขาลูกนี้มีชื่อมากเลยนะรู้เปล่า ในเรื่องดอกไม้ที่งดงามฤดูใบไม้ผลิอะ ใช่เลยลุง ดู quest แป๊บอะไรเนี่ย บิริส ต้องการให้บางคนเอาอะไรเนี่ย amethyst พลอยสีแดง โอ้โห เอบบี้ เราจะให้ไปหาที่ไหน ตายแล้ว ให้ quest อะไรให้ง่ายๆหน่อยดี เฮ้ย สวัสดี มารุตสบายดีไหม เป็นพยาบาลมาเหนื่อยไหมจ๊ะ เมื่อไหร่ที่ฉันเจอกับปัญหาด้านเทคนิคอ่ะ ฉันก็จะออกมาเดินเล่นนะนะ แต่มันแปลกดีนะ การที่ได้ออกไปเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยมันช่วยผ่อนคลายได้ ใช่ ดูเราสิเดินตลอด ออกจากบ้านมายังไม่ได้พักเลย แม้แต่เวลาจะจีบผู้บ่าวก็ยังไม่มี เห็นหรือเปล่า
Oops.
ไปหาลุงทุบหินดีกว่า เฮ้ลุงหวัดดีมีอะไรให้ทำมีของขายด้วย เฮ้ยยังไม่อัพกราดอะไม่มีตังค์ ขายอะไรมั่งอะลุง อ๋อ แร่ทองแดง แร่ไอรอน แล้วก็แร่ทองคำอะนะ มีหินด้วย อ๋อไม่ถ่านนะ copper ore เหรอ โอเค แพงอยู่นะ ไปหาเองก็ลำบากอะนะในเหมือง แต่เราไม่มีอะไรให้แกทุบด้วยสิ ทำไงดีไปดีกว่า แล้วก็ไม่มีอะไรบริจาคด้วยใช่ไหม งานนี้ต้องรอไปหา ต่อข้างหน้า เดี๋ยวดูก่อนแป๊บ แตงแตงแตงลุงหวัดดี นี่ไงบอกเลย ไม่มีอะไรให้บริจาคใช่ไหมล่ะ ออกไปเลย ไม่ต้องมา <laughs> เปล่านะคะ ไม่ได้แปลอย่างนั้นเลยนะ คีพูดเล่น เดินไปดีกว่า เอ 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 เอาเจอเพนนี เฮ้ สบายดีไหม สวัสดี เธอต้องการอะไรหรือเปล่า ไปละ ไม่มีอะไรแค่ทักทาย เอ้า เอพิเกล สวัสดี เฮ้ คุณหยุดงานเหรอ เปล่า เราทำงานอยู่ เราเดินไปเดินมานี่แหละคืองานของเรา วิแซม สวัสดี เอ ไงเจ้าของฟาร์มสบายดีไหม โอ้โห แตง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  เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่ามีอะไร เราอ่านได้แล้วนะ ต้องไปหาของใหม่มาใส่นะ เดี๋ยวดูอีกนิดนึง นี่ไง เรียบร้อย โอเค มีอะไรเนี่ย มีไม้เหรอ 99 ชิ้น 2 อัน หิน 99 ไม้สัก 10 ชิ้น โอ้ย ไม่ไหวแล้วมั้ง แล้วก็นี่อะไรอีก เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ นี่มีพวกอะไรอ่ะ อันนี้มันหน้าร้อนไม่ใช่เหรอ หรือมัน แถวไหน เดี๋ยวดูอันอื่นอีก อันนี้ผลไม้ที่เราเก็บตอนใบไม้ผลิใช่ไหม อ๋อ อันนี้สำหรับหน้าหนาว ป๊าดที่โท มันทุกหน้าเลยนะเนี่ย พูดถึงอ่ะ แล้วจะไปหาไอ้ของพวกนี้ที่ไหน ก็ต้องรออ่ะงานนี้ ผู้หาจงเจริญ เอ้ย นี่เรามีนี่หว่าอันนึง ได้มีอันเดียวเอง โอเค เดี๋ยวเราไปหาข้างนอกเอาแล้วกัน เผื่อมี เดี๋ยวดูก่อน มีอะไรไหมที่พกมาด้วย อย่าว่ากันนะ ไม่มี ตายแล้ว แย่จังเลยอ่ะ เซ็งเลยอ่ะ อ๋อมีดอกไม้มีอันนึง แต่เป็นสีเงิน เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันว่า ใช้ได้ไหมอยู่ไหนอ่ะ สีเขียวนี่ โอเค ได้แล้ว แต่ขาดหัวไชเท้า ใช่ไหมะ ขาดหัวไชเท้าไป1อันน่าแย่เลย แล้วจะไปเอาที่ไหนไอ้หัวไชเท้าเนี่ย ไม่มีขาดไปตั้งหลายอย่าง หัวผักกาดก็ขาด ก็ขาด เราต้องปลูกมันนะคะ แล้วเมื่อไหร่มันจะโตวะเนี่ย ออกไปข้างนอกดีกว่าไหม ไม่มีจ้า ไม่ต้องหา โอเค ก็รู้นะคะว่านี่คืออะไร ทุกคนหลายคนคงเข้าใจ ก็ขี้เกียจกลับไปเอาไงเล่า ก็ต้องพกติดตัวอยู่แล้ว ห้ามว่ากันนะ ใครสนใจ ถามได้นะ แตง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  แตงแตงกลับบ้านสิจ้า อยากเข้าเมืองอยู่นะ แต่เวลาคงไม่ทันแล้วแหละ เฮ้ ใครอะ สวัสดีเลออน สวัสดีไหมเอ่ย แกะสลักเสร็จหรือยัง สำหรับหน้าหิมะอะ วันนี้ต้นไม้ดูสวย เธอว่าไหม แล้วทำไมเธอถึงทำฟาร์มล่ะ 1 อยากมีเงิน 2 อยากเปลี่ยนวิถีชีวิตเดิมๆ เอาอันไหนละงานนี้ถามแบบนี้ตอบยากนะเนี่ยเธอ เอาเป็นว่า เธอน่าชื่นชมจังเลยที่ให้เกียรติปู่ของเธอแบบเนี้ย คนเราอะนะ คือ เราประเภทชอบอะไรอะชีวิตโลดโผนนะแล้วก็ชอบทดลองอะไรใหม่ๆนะ เฮ้หวัดดี เจออีตาคนนี้อ่ะชื่อเอลิทใช่ไหมทำอะไรตัวผมยังไม่ใหม่สำหรับที่นี่มากนะครับแต่รู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านจริงๆเลยอ่ะ ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ก่อนคุณแค่ปีเดียวเองนะ เหรอไม่จริงเหรอมั้ง แตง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  คือโหไปไอ้นี่ชายทะเลเจออะไรเนี่ย นิดเดียวเองอ่ะ อีตานี่ อีลิทนี่ไม่ทำงานทำการเลยเหรอเห็นเดินไปเดินมาพ่อรวยเหรอไงใช้ชีวิตประชดพ่อแม่แบบมาอยู่ชายทะเลคนเดียว อะไรอย่างเงี้ยทิ้งเมืองกรุงอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยข้ามมาฝั่งนี้แล้วนี่ได้เก็บ ปะการังเอาไปขายแล้วก็หาเงินสร้างฟาร์มตัวเองให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ต้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อีกเยอะแยะเลยนะนี่คือความต้องการของเรานั่นเองนะคะ ไปดีกว่ากลับบ้านเรา เดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวต้องแวะบ้านเอมิลี่แป๊บหนึ่งอะนะเดี๋ยวก่อนเพราะไหนๆก็ผ่านมาแล้ว ลองเข้าไปดู นั่น ทำอะไรจ๊ะ ฉันว่าเมืองนี้มันเล็กไปอะนะมันแย่เนาะ นั่นน่ะสิ ฉันอยากจะขับรถแบบว่าขับรถไปสัก20 ไมล์อะแล้วก็ซื้อเสื้อผ้า เพราะว่าต้องสั่งผ่านออนไลน์อะ เธอว่ามันน่าเบื่อไหมล่ะนี่คือเหตุผลของฉันนะนะ เหรออะไรล่ะ เอาเลยค่ะเฮรี่ ใครได้คนนี้เป็นแฟนนะจนตายเลยขอบอกอะไรจะขนาดนั้น สมชื่อจริงๆบรอนนะคะ เอาเป็นว่าคนบลอนนี่ฉลาดก็มีเยอะแยะนะ เหมือนกันรู้อ่ะอันนั้นคิดเองนะกลับบ้านดีกว่า นี่ก็ทุ่มหนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ยทุ่ม 30แล้วเราต้องไปบ้านนอนนะพรุ่งนี้มีงานต้องทำเยอะเลยมาดูขายอะไรบ้าง เอาให้หมดที่ขายได้นะคะ มาถึงบ้านแล้วคือเราจะไปหาพลอยสี ไอ้นี่ที่ไหนอะ พลอยสีอะไรอะสีแดงหรือสีม่วงอะไรนั่นน่ะ เราจะให้ทำยังไง เอาเป็นว่าอันนี้ก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่ โหไม่มีอะไรให้เลยอะสงสัยคีจะต้องผ่านไอ้นี่ quest นี้ไปอะนะเพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าจะไปหาพลอยที่ไหนสีม่วงนะคะ นอกจากลงเหมืองไปแต่วันนี้คงไม่ทันแต่เขาให้เวลาแค่2 วันเองนะพูดถึงอะแอบบี้เอ้ยให้เวลานานๆกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราต้องเอาของเก็บคืนที่เก่านะเพราะว่าไปหาให้ลุงแกตีไม่ได้มีทางเดียวคือต้องขายเท่านั้นเอง แต่ก็ยังไม่อยากขายตอนนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วของพวกนี้เราอาจจะบริจาคได้อะเนาะ แต่ก็ไม่ได้พกไปด้วย หรือพกไปแต่ไม่ได้บริจาค ใช่ ใช่ เขาไม่เอาหรอก แหม มันก็ของยังไงหาเก็บเอาข้างทางมันจะมีค่าอะไรเล่า โอเค เปิดผัก เอาอะไรใส่ ผักเก็บไปคืนสิจ๊ะ อันนี้ไว้นี่แล้วกัน โอเค แล้วเดี๋ยวไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม มีอะไรอีก โอ้ ผักนี่เราต้องไอ้นั่นดี อยากจะขายให้หมดเลยนะ บอกตรง แต่ว่ายังไงอะ คือเราต้องใช้มันอะ แล้วใน quest หน้ามันอาจจะมีอีก อันนี้ไปขายแค่อยู่2อย่าง มีอะไรอะ แล้วเดี๋ยวเราต้องทำอะไรอีกอะ ไอ้นี่ได้แล้วนะ เตาเผาได้แล้ว แต่เหลือจะต้องทำไอ้นี่สิ อะไรอะ เครื่องทำมายองเนสอะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะคะ สำหรับ part นี้เขียวคีจบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคีขอจบ part นี้ เจอกัน part หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ